ชัยภูมิภูมิใจที่ได้ มาอยู่
ประวัติผู้ขอรับการคัดเลือกเป็นครูสอนดี ตามโครงการสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์ยกย่องเชิดชูครูสอนดี พ.ศ. 2554 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายฤทธิชัยวิเศษชาติ เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2524 ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของนายเสริมวิเศษชาติ และนางคำพลอยวิเศษชาติ เป็นบุตรคนที่สองจากพี่น้องจำนวน 4 คน ปัจจุบันสมรสกับนางจิตราวิเศษชาติ มีบุตรด้วยกันจำนวน1คน คือเด็กชายทิติกรบวรศาสตร์วิเศษชาติ ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2542 จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเพชรวิทยาคาร โดยมีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุด พ.ศ. 2547 จบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เกียรตินิยมอันดับ 2 และเป็นนิสิตทุนโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกเป็นนิสิตโครงการ The Best and the Brightest ศึกษาดูงานที่สหรัฐอเมริกาจำนวน 2 สัปดาห์ พ.ศ. 2548 จบประกาศนียบัตรบัณฑิตทางการสอนสาขาวิชาเคมี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2548 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ผลงานเด่นในรอบปีการศึกษา 2551 ถึง 2553 ปีการศึกษา 2553 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีเกษตรสมบูรณ์ จากศูนย์เครือข่ายการศึกษาอำเภอเกษตรสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดชัยภูมิเขต 2 ร่วมกับสมาคมนักบริหารการศึกษาและผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมกีฬาเทเบิลเทนนิส ในการแข่งขันกีฬาสถาบันการศึกษาแห่งชาติจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2553 นอกจากนี้ยังสามารถคว้า 3 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง จากกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 28 รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ย่าโมท้องถิ่นเกม ณ จังหวัดนครราชสีมา ครูประจำชั้นดีเด่นเนื่องในวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2553 จากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ปีการศึกษา 2552 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นวันครูแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งเป็นผู้ให้ ผู้เติมเต็ม ผู้จุดดวงประทีปทางปัญญาให้แก่ศิษย์ จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานช่วงชั้นที่ 4 เขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต 2 ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมกีฬาเทเบิลเทนนิสในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีการศึกษา 2552 จากการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ นอกจากนี้ยังสามารถคว้า 1 เหรียญทองแดง หญิงคู่รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี จากกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ กรุงเทพมหานครเกม ณ สนามศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร และ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศรีลำดวนเกม ณ จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา 2551 ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้อุทิศเวลาให้กับทางราชการดีเด่น เนื่องในวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2551 จากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมกีฬาเทเบิลเทนนิสในการแข่งขันกีฬาสถาบันการศึกษาแห่งชาติจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 33 ประจำปีการศึกษา 2551 นอกจากนี้ยังสามารถคว้า 2 เหรียญทองแดง กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 26 รอบคัดเลือก ตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สินไซเกม ณ จังหวัดขอนแก่น ด้านที่ 1 การจัดกระบวนการเรียนรู้ 1. การพัฒนาสาระการเรียนรู้และกระบวนการเรียนรู้ต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการสอนที่เหมาะสมกับสาระการเรียนรู้และลักษณะผู้เรียน มีการแก้ปัญหาความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการคิดค้นวิธีการสอนให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ควบคู่กับการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ผลิตและพัฒนาสื่อเพื่อช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง วิเคราะห์สภาพปัญหาและจัดกิจกรรมการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมนักเรียน บ้าน ชุมชน และโครงงาน กิจกรรมตอบปัญหาผ่านอีเมล และเว็บไซต์ www.torychem.com ซึ่งข้าพเจ้าได้ทำการพัฒนาขึ้น 2. การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการศึกษาหาความรู้และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัยอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังแสวงหาความรู้นอกห้องเรียน จากการใช้แหล่งเรียนรู้ชุมชน แหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการประสานสัมพันธ์การถ่ายทอดความรู้จากปราชญ์ชุมชน 3. การเปิดโอกาสให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการเชิญวิทยากรในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ นำสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรในชุมชนมาสนับสนุนการเรียนรู้ เช่น ความรู้เรื่องถ่านอัดแท่งเศษวัสดุ น้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงจิ้งหรีดสมุนไพร ขนมจีนสมุนไพร และตารางธาตุไม้ เป็นต้น ด้านที่ 2 ผลการสอน จากที่ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาสอดแทรกในการจัดกิจกรรม ส่งผลให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ และความก้าวหน้าในทางการเรียน มีหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตที่มีสุข โดยผู้เรียนมีผลการเรียนในระดับดีจนถึงดีมาก ได้รับรางวัลด้านวิชาการและด้านจริยธรรม ผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดี มีความสุขในการเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และมีทักษะในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ศิษย์เก่าประสบความสำเร็จในด้านการเรียน ด้านการประกอบอาชีพ และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 การเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของลูกศิษย์ เพื่อนครูและชุมชน ข้าพเจ้าดำรงชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม มีความพอเพียงในตัวเอง มุ่งมั่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ลาภยศหรือสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ศิษย์ อุทิศเวลา และเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้เรียนทั้งด้านการเรียนและการดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอ และมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันสำหรับศิษย์ทุกคน มีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู และมีความสุขในการประกอบวิชาชีพครู จนได้รับความเคารพนับถือจากลูกศิษย์และสังคม พร้อมทั้งเป็นที่ยกย่องของผู้บริหาร เพื่อนครู ผู้ปกครอง และบุคคลในชุมชน
คำคูณอุ่นล้ำคำค่า บ้านเป้าเรานี้ มีชื่อเสียงมานาน อยู่ถิ่นอีสานเจ้าบ้านทำไรไถนา เศรษฐกิจ รุ่งเรืองบ้านเมืองนาอยู่